ฮะ อะไรนะ เฮ้ย ที่ไหนที่ไหน
ในป่าครับเร็ว
ไปรีบไปรีบไปเรียกคนเรียกคน
พี่นาทีพี่ พี่ เฮ้ยเราตรงนี้ก่อน เฮ้ยพี่นาทีอยู่ในนั้น
แสงสว่าง สาดกระทบมา คือการเริ่มของเช้าวันใหม่ สายน้ำเย็น รินไหลเรื่อยไป ผ่านพื้นป่าในใจเรา สา
นาทีมานี่เร็วลูก
ยลม
มามาลูก
แม่ครับ ต้นไม้ที่เราปลูกมันจะโตเหมือนต้นนู้นไหมครับ
ถ้าเราดูแลเขาดีอ่ะเขาก็จะโตแบบนั้นแหละลูก รู้ไหมอากาศที่เราหายใจอยู่ทุกวันนี้ก็มาจากต้นไม้แหละ ป่าดูแลเราเราต้องดูแลต้นไม้นะลูกนะ
ครับ
มามาช่วยกันปลูกต้นไม้นะลูกมา
หนึ่งต้นกล้า
โอ้เดี๋ยวมันก็จะโตนะลูกนะ
สู่พื้นป่า yeah แผ่กิ่งก้านใบสาขาให้นกกาได้อาศัย สิ่งมีชีวิตน้อยใหญ่ได้พึ่งพา ปลูกต้นกล้า ลงในหัวใจ yeah นับวันรอเธอผลิใบ ให้ร่มเย็นตลอดไปพื้นป่าที่รักของเรา
เจ็บไหมเจ็บไหมลูกโอ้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 
เฮ้ยพี่นาทีอยู่ในนั้น
พ่อครับพ่อครับป่าไม้พวกนี้จะกลับมาสวยงามเหมือนเดิมไหมคะ
เอาว่าไง ฟังนะลูก ถ้าเราทุกคนอ่ะช่วยกันดูแลรักษา ป่าไม้แห่งนี้ยังไงมันก็ต้องกลับมาสวยงามเหมือนเดิมแน่นอนครับ ไป
เฮ้ยมาถ่ายรูปกันเร็วเร็ว มามามา
มา ครับ
มองกล้องนะครับ มองกล้องนะครับ ขยับชิดๆกันหน่อยครับ ชิดๆกันหน่อยครับ โอเค หนึ่ง สองสาม
ผืนป่าในใจ ของ เรา ผืนป่าในใจเรา